ดีค่ะวันนี้เรากับมาตาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราได้
เขา
ลาบูบ
ตัวจากคลิปนี้กันหรือไงวะ
ู
วันที่104
และไม่ได้มีเท่านั้นนะคะ
ปักต้นแอปเปิ้ลเดี๋ยวพอจะต้นนี้โตก็น่าจะพอเลี้ยงต้นไม้ริมบึงได้แหละเช้าวันที่105กิ๊บเจอปลาดุกในบ่อบึงจืดรู้สึกตัวมันใหญ่กว่าปกติกิ๊บก็เลยจับมันใส่ถังกันแล้วเอาไปใส่ตู้แล้วก็แวะมาดูบ่อจระเข้
ตาดา โอเคนะคะทุกคนน่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วต้องเห็นอยู่แล้วแหละ
กองขยะเอาเป็นว่า ขึ้นไป ต่อตอนแรกว่าจะ renovate
นี่ คือน้องคลายนะคะ
สร้างใหม่น่าจะง่ายกว่านี้
อ้าว นี่คือน้องคลายนะคะซึ่ง
สุดก็เสร็จเวลาที่เหลือกิ๊บก็มาเคลียร์ดินเคลียร์ทรายออกใช่แล้วค่ะกิ๊บกะว่าจะย้ายบ้าน
cute มาก เดี๋ยวให้ดูการ์ด
วันที่112กิ๊บมาถม แล้วก็เริ่มงานขึ้นโครงบ้านของ
ขอโทษนะคะ
บอก
เดี๋ยวขอย้ายมุมกล้องด้วยนะโอเคค่ะย้ายมุมกล้องไปเพราะต้องชาร์จแบต
เดินไปเติมกะทิเรือนกระจกแล้วก็ใส่รัง
นี่
มีผึ้งในเรือนกระจกที่เป็นสวนดอกไม้แบบนี้สิ่ง
น่ารักใช่ไหม นี่ได้สีเหลือง
มีชื่อว่าหน่อย แต่ก็ยังรู้สึกนกไม่พอนะคะอยากได้เพิ่มอีกแต่ก็จะทำแล้วแหละวันที่
คือเพื่อนเราอ่ะจะสู้นะคะก็
กิ๊บก็เลย
ได้สีฟ้า
บ้านตะขาบแล้วก็ตีเหล็ก
ตอนแรกได้สีชมพูด้วยแหละแต่ก็ไปขอแลกกับแม่
โอ้โห หมดเกลี้ยง มันคงถึงเวลาต้องไปหาแร่เพิ่มแล้วล่ะกิ๊บจะเดินมาขุดพื้นเป็นทางล่งมายาวๆและแน่นอนเพื่อความปลอดภัยกิ๊บก็ขุดเป็นสองบล็อกแล้วก็วางบันไดไปทีละนิดทีละนิดขุดมาสักพักกิ๊บก็เจอโพรงขนาดใหญ่
นี ที่ป๊อปมา อันนี้คือที่กระโซ่ให้แต่กระโซ่ให้เราแล้วก็อันนี้ที่แม่ได้
วางน้ำกระโดดลงมา
ทุกคนคือดีมากเป็นสติกเกอร์
โอ้ย
สติกเกอร์หนึบมาก
น้องทะเล
แล้วก็
วิในนี้ยัง
สีชมพูอีก
โอ้ my god
นะคะ
มา
ส่วนสีฟ้าน่ารักเนาะ
ต้อนรับ พอเคลียร์ monster เสร็จอุ้ย โอ้ย
เนียนไหมเออก็เนียนอะนะ
หวัดดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวแต่ไม่ใช่แล้ว
โอเค
ว่าเอาใหม่มาคุยกันใหม่นะ
อ่ะ น่ารัก
ว่าถ้าจะเจอกอบลินได้น่าจะต้องลงเหมืองอย่างเดียวนะคะ
นี่
น้องไม่ขึ้นไปหาเราข้างบนเลยที่ตลอดหลายวัน
สีเหลืองนี่ น้องสามารถทำอย่างนี้ได้นะ
ไม่เจอน้องเลยนะมาเจอก็ตอนลงเหมืองนี่แหละเอาแร่ดิบที่ติดไว้ในกระเป๋ามาแลกกับน้องนี่แหละค่ะเหตุผลที่กิ๊บไม่เอาแร่ดิบไปเผาทั้งหมดแต่เก็บบางส่วนเอาไว้แลกเปลี่ยนเสร็จกิ๊บก็ใช้เชือกจูงน้องกลับขึ้นมาด้านบน
นี่ น้องมันทันตะวันเลย
ไปน้องอยู่ที่ข้างล่างนะ
เราก็คือเปรียบเทียบอะไรกับน้องไม่ได้ แต่คือเข้าแล้วออกยาก
เอ้า
แต่มาดูต
เชือกหลุด โอ้
ัวที่ดีที่สุด
สงสัยจะพาน้องปีนขึ้นบันไดลิงไม่ได้เอาเป็นว่ากิ๊บกลับขึ้นมานอน
นี่
ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่กิ๊บ
ASMR กัน
ลงมาลุมตอนกลางวัน
ASMR
monster จะเกิดน้อยหรืออยู่น้อยกว่าตอนกลางคืนนะคะหาแร่ดิบอยู่นานพอสมควรกะเวลาไว้15 นาทีพอมืดก็รีบกลับขึ้นมานอนแล้วก็กลับมานอนอีกรอบเพื่อแลกเปลี่ยนแร่ดิบกับน้องกอบลินแต่สงสัยจะนอนช้าไปหน่อยค่ะกอบลินก็ยังเยอะ
อ่ะขอบอกกันเลยนะคะเราแอบแกะแล้ว โอเค แต่แกะด้านล่างไงเนี่ยเห็นไหม
โอ้ยนี่คือซีรีส์ปะเนี่ย
อุ้ย แต่ไม่บอกนะคะว่าสีอะไร
เปลี่ยน นะ หลังจาก monster เสร็จมาแลกแร่ดิบต่อกลับขึ้นมากิ๊บก็เอาผักเยอะแยะมากมาย
ไม่อยากแกะเลย
มาโยนให้คุณมุกทั้งสองอยากให้เขามีลูกกันโยนอยู่นานเลยค่ะแต่ไม่มีวี่แววว่าจะมีลูกกันเลยก็เลย
สีเหลือง
ออกมากินข้าวพอกลับมานอน ไอ้นี่นา นี่คุณมุกแอบมีลูกกันตอนที่คนอื่นไม่ได้มองเหรอเนี่ย
เอา
ว่าเขาก็เขินเป็นด้วยสิวันที่116ไหนๆก็ได้เป็นแอคทลอตที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ว่ายน้ำออกทะเลดีกว่าเป็นแอคทลอตตัวเตี้ยก้มต่ำต่อบ้านดินบนพื้นนานๆแล้วเวียนหัวมากเลยค่ะ
หมด
แต่ว่ายน้ำนานแล้วก็เมื่อยก็เลยเปลี่ยน
ดูดิ
โอ้โหท่านั่งเรือแบบนี้แหละกิ๊บดำผุดดำว่าย
อุ้ยอุ้ย
ปลาบินที่ฟ้า
ป่าไม่มีอะไรของตกเฉย
ได้ปลาใหม่ๆนะคะ ไปหาข้อมูลมาแล้วมันน่าจะมีพวกปลาหมึกกระดองม้าน้ำปลาน้ำลึกปลาฉลามอะไร
ๆนี่น่ารักเนาะ
ไม่ได้เจอนะ อยากเจอนะคะ แต่ว่าที่เจอนั้นมีแต่ปลาปักเป้าซะงั้น
ดูดิ texture ของน้องน่ารักนี่มีแบบ
กั้งตั๊กแตนปะทั้งที่คิดว่าน่าจะได้สัตว์ใหม่ไปใส่ตู้แล้วแต่ที่ไหนได้เจ้ากั้งตั๊กแตนนี่มันตัวใหญ่เกินไปอะเอาไป
น่ารัก
จับไม่ได้ไม่แปลกใจเท่าไหร่ค่ะ ตัวมันใหญ่กว่าตัวที่อีกเนี่ยช่วยไม่ได้ค่ะกิ๊บก็เลยใช้เชือกลากพวกมันไปเลย
เออน้องไม่ได้ชื่อลาบูบูแต่น้องชื่อว่า The Monster
แต่ spoil เลยได้ไหมเดี๋ยวกิ๊บจะหลงทางไปแสนนานจะลืมสองตัวนี้ไปเลยแวะเด็ดดอกไม้จิ้งจอกเก็บของที่ประตูนรกข้างๆว่ายน้ำต่อมาก็เจอเรือ แน่นอนว่าต้องแวะปล้นของก่อนเหลือบไปเห็นหมู่บ้านโจรใกล้ๆแวะไปจัดการกับพวกโจรเสร็จก็ปล่อยโกเลมที่โดนจับแล้วก็ขึ้นมาโยกของโจรวันที่118
โอเคก็วางไว้อย่างงี้แหละน่ารัก
ว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ไม่ต้องว่ายอ้อมมันตรงไปยังเรือที่อยู่กลางทะเลปล้นของบนเรือเสร็จก็แวะมาเก็บเรือแล้วก็เจอเรืออีกลำเออฉันเริ่มรู้สึก
เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปที่เราไปแกะนะคะบาย
แต่ก็
คือเราจะไปตัด เออ เดี๋ยวไปตัดเอง
เปิดเปิด
คนดูดีสีม่วงน่ารักมากเลยอะ
ใครจะได้อะไร
อุ้ยอยากได้ secret อ่ะ
Secret secret
อ่ะมาคิดเอาไว้ก่อน คิดเอาไว้ว่าจะตรงกับใจหรือเปล่า
เอานี่
ต่อแล้วได้เด็กคนละ
กระโซ่เหรอคิดว่าอะไร คิดว่าอะไร ชี้มาว่าคิดว่าตัวไหน คิดว่าได้อะไร
หนูอยากได้สีชมหนูอยากได้สีฟ้าอยากได้สีม่วง
โอเค สีม่วงนะกระโซ่คิดว่าอยากว่าได้อะไร
อยากได้สีส้มค่ะ
อ้าวโอเค ม่วงส้ม เปิด
แกะไม่ได้
ตื่นเต้น
สีชมพู
อ่ะได้เปล่า
สีชมพูน่ารัก
เออน่ารักดี
น่ารัก
แกะไม่ออก
ช่วยเพื่อนสิช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนมือสั่นมือสั่นอ้าวทำไมมันคือยากจังเลยอ่ะสีส้มไหม
สีฟ้า
สุ่มอีกหนูสุ่มอีก
แล้วก็รู้สินะคะ เราไปแกะกับกัสโซ่มาโอเคแล้วก็จบไปทำเพียงเท่านี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะมาทำ vlog week กันโอ้นี่ไม่นะคะ เราจะไม่ทำ vlog week vlog day นะคะ ก็คือ1วันกับมาตาบ๊ายบายนะคะ
โอ้โห